สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ 2 ตัวบนนะคะ16 คู่ชุดตรงกันนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ2ตัวบนนะคะ16 ชุดตรงนะคะเราก็จะใช้นะคะหลัก10นะคะแบบ4ตัวนะคะแล้วก็หลักหน่วยนะคะแบบ4ตัวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทั้งหลัก10และหลักหน่วยนะคะเลือกมานะคะที่29งวดนะคะสถิตินะคะเดิน29งวด เดินยาวขั้นเทพเหมือนกันนะคะ เดินถึง29งวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก598เด่น9023นะคะออก598เข้ามานะคะที่9งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่9023นะคะผลรางวัลออกมาที่392นะคะก็เข้ามานะคะที่9ถ้าเรามองนะคะ ถ้าไกด์ไลน์เนี่ยก็ตั้งแต่งวดนี้นะคะ แถวที่3เนี่ยก็จะ ไม่ค่อยเดินนะคะพูดถึงนะคะแถวที่3เนี่ย ไม่ค่อยจะเดินเหมือนเพื่อนนะพอมางวดนี้เนี่ย งวดขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเดินนะคะแม่นะคะ พอมาเดินก็ยังไงนะคะ เท่ากับว่าแถวที่3เนี่ยจะไม่ค่อยเดินนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรนะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสน5ครั้งหลักพันร้อยบน10บน10ล่าง2ครั้ง10หน้าครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่2ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ5บวก7เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก2เดี๋ยวขอบวกใหม่นะคะ5บวก7เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก7เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7เราจะได้นะ10บนในงวดนี้นะคะ3 4 6 7 ถ้าเรามองฮะแถว3เนี่ยก็คือ6นะแต่ว่า6ในงวดนี้เนี่ยเป็นตัวที่แอดชอบนะในหลัก10ด้วยนะแต่ว่าถ้าเรามองเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าตั้งแต่งวดเนี้ย1พอเข้ามางวดนี้ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ8งวด งวดนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 6งวดนะคะ พอถ้าเรามาดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8นะอันนี้ก็ถึง8งวดแล้วนะคะงวดนี้เนี่ยอาจจะมาตัวนี้ก็ได้นะคะใครจะไปรู้นะคะงวดนี้นะคะ เราก็มองได้หลายอย่างนะคะ เรามาดูหลักหน่วยกันบ้างนะคะหลักหน่วยสถิติ29งวดเท่ากันนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก598 5เด่น2 4 8 9ออก598เข้ามานะคะที่8งวดที่ผ่านมาเด่นที่0 2 6 7 5ผลรางวัลออกมาที่392ค่ะ เข้ามานะคะที่2สูตรใช้หลักหมื่น2ครั้งหน่วยบนหน่วยล่าง5ครั้ง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 3ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกค่าที่1 0บวก2เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0เราจะได้นะคะ หน่วยบนในสูตรที่2นะคะ3590เรามาจับคู่ชุดนะ หลักหน่วยของเรา3590หลักสิบ3 4 6 7จับคู่ชุดนะคะ 33 35 39 30 43 45 49 40 63 65 69 60 73 75 79 70ค่ะทั้งหมดฮะ16ชุดตรงฮะสำหรับ2ตัว บนฮะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าจะให้แอดนะคะคัดให้จาก16ชุดนะคะบางคนอาจจะบอกว่า16ชุดน่ะ มันเยอะเกินไปนะคะก็มันก็เยอะอยู่นะคะเพราะว่าถ้าไม่เข้าเนี่ยก็เราเสียต้นทุนในการซื้อก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แอดจะตัดให้นะคะจากแต้มนะคะที่ แอดชอบนะคะแล้วก็ตัวเด่นที่แอดชอบแล้วกันนะคะ ชุดแรกนะคะที่จะให้เด่นนะคะก็คือคู่ชุดนะคะ35ชุดนี้นะคะ35 43นะคะแอดก็จะให้เด่นนะคะ45นะคะ จะให้เด่นประมาณนี้แล้วกันฮะขอ49อีกตัวนึงแล้วกันฮะ35 43 45 49 63 65 69นะแล้วก็70ฮะ ที่แอดจะให้เป็นตัวเด่นฮะแต่ถ้าใครชอบแบบคู่ๆหรือว่าคี่ๆนะคะก็ลองเลือกดูนะคะแต่ว่าในงวดนี้เนี่ย ถ้าเรามาดูนะคะตามสูตรที่เป็นคู่คี่น่ะ ความน่าจะเป็นนะคะน่าจะมีเลขคู่นะคะติดอยู่ใน2ตัวบนนะคะอย่างน้อย1ตัวนะคะแต่อันนี้ก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าที่แอด วิเคราะห์นะคะจะ เป็นไปอย่างที่สูตรที่แอดมีนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคี่ๆนะคะก็สามารถเลือกเล่นได้นะคะหรือว่าถ้าใครชอบคู่ๆนะคะก็เลือกพิจารณานำไปเสี่ยงนะคะแอดก็จะเลือกนะคะให้เด่นถ้าคี่ๆเนี่ยตัวที่แอดชอบนะคะตัวเดียวเลยก็จะเป็นคู่ชุด35ตัวนี้นะคะ นอกนั้นเนี่ยถ้าชอบก็จะเป็นแบบคู่คี่คี่คู่นะคะ43 45 49 63 65 69นะคะแล้วก็70ในนี้นะคะถ้าชอบก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ